ข้อ 30 นะครับ สถานการณ์ต่อไปนี้ ผมจะเป็นข้อต่อเนื่องอีกแล้วนะครับ 30 31 ร้านขายขนมปังแห่งหนึ่งสามารถผลิตขนมปังได้ไม่เกินวันละ 60 ก้อน โดยมีต้นทุนการผลิตขนมปังก้อนละ 20 บาท และมีค่าใช้จ่ายประจำที่คงที่นะครับ เช่นค่าจ้างคนงาน ค่าแก๊ส ค่าไฟฟ้า เท่ากับ 1,600 บาทต่อวัน ร้านแห่งนี้ตั้งราคาขายขนมปังก้อนละ 140 บาทนะครับ ลบ 2x นะครับบาท เมื่อ x แทนจำนวนขนมปังที่ผลิตในแต่ละวันเป็นก้อนนะครับหน่วย ร้านขายขนมปังแห่งนี้ต้องผลิตนี่คือข้อ 30 เนาะ ผลิตขนมปังจำนวนน้อยที่สุดวันละกี่ก้อนจึงจะได้กำไร หากร้านแห่งนี้ขายขนมปังที่ผลิตได้หมดทุกวัน ร้านนี้เราทำยังไงนะครับ ข้อนี้ เราก็ดูเลยนะครับ ให้นะครับ ก็ให้นะครับ x แทนจำนวน นะครับ ขนมปังนะครับ ปัง ที่ผลิต ในแต่ละวัน คราวนี้ผมก็เอาตรงเนี้ยมาเขียนต่อ จะได้กำไรก็ต่อเมื่อเท่าไหร่ครับ เขาจะได้กำไร ก็ต่อเมื่อนะครับ 140 อันนี้คือก้อนละ 140 ลบ 2x นะครับ แล้วเขาขายจำนวนกี่ก้อนครับ แทนจำนวนขนมปังที่ผลิตในแต่ละวันก็คือ x ถูกไหมแต่ละก้อนแล้วเขาผลิต x แล้วต้องมากกว่านะครับ มากกว่า เขาบอกว่าขนมปังเนี่ยต้นทุนการผลิตนะครับคือ 20 ถูกไหม20 ต่อก้อนก็คือ 20x แล้วก็ยังต้องไปบวกกับนะครับค่า ที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่คงที่คือ 1,600 ถูกไหม ก็เหมือนกับว่าเขาต้องได้ กำไรมากกว่าต้นทุนถูกไหมก็คือกำไรด้านซ้ายของผมคือกำไรด้านขวาคือต้นทุนก็ฉะนั้นต้องด้านซ้ายต้องมากกว่าด้านขวาฉะนั้นผมก็ลองดูว่า x ควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อทำให้ด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาเนาะมันจะกลายเป็น 140x ลบกับ 2x กำลัง 2 มากกว่า 20x บวกกับ 1,600 ผมก็ได้เป็นลบ 2x กำลัง 2บวกกับ 120x นะครับลบกับ 1,600 นะครับมากกว่า 0ผมดึงลบ 2 ออกเนาะก็กลายเป็น x กำลัง 2 ลบกับ 60x บวกกับ 800 นะครับ มากกว่า 0 นะครับแล้วผมก็แยกตัวประกอบนะครับก็กลายเป็น x ลบ 20 นะครับตรงนี้ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับว่าได้อะไรตัวประกอบแล้วก็ x ลบ 40 นะครับมากกว่า 0คราวนี้พอผมได้ตรงนี้ออกมานะครับผมก็ไปเขียนเส้นจำนวนเนาะเขียนเส้นจำนวนแล้วผมดูว่าช่วงไหนที่ทำให้เป็นบวกถูกไหมผมต้องการมากกว่าหรือเท่ากับ0จุดที่ผมเขียนคือจุด 20 กับ 40 นะครับ ถ้าผมเอาค่าปกติเวลาทำอย่างนี้ก็คือเอาค่าลงไปแทนเนาะ สมมุติผมเอาค่า 10 ไปแทนนะ 10 ไปแทนวงเล็บแรกผมก็ได้เป็นลบถูกไหมลบ 10 วงเล็บที่ 2 ก็ได้ลบ ลบ ลบคูณแล้วคูณลบ 2 อีกทีหนึ่งจะกลายเป็นลบนะครับ ช่วงแรก ช่วงที่ 2 อาจจะเอา 30 ไปแทนนะครับ ก็จะได้เป็นบวก แล้วก็ได้เป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นคำตอบนะครับ คือช่วงระหว่าง 20 กับ 40 แต่ผมต้องโน้ตอย่างหนึ่งนะครับ ว่าที่ 20 เนี่ย ผมกำหนดให้มากกว่า เพราะฉะนั้นผมไม่รวม 20 ด้วยกับไม่รวม 40 ถูกไหมผมไม่ใช่มากกว่าหรือเท่ากับนะ มากกว่า ถูกต้องไหมผมต้องการกำไรนะครับ ต้องการกำไรนะครับ อย่างน้อยที่สุดกี่ก้อนถึงจะได้กำไรถูกไหมเท่าทุนผมไม่เอาเพราะฉะนั้นผมไม่รวมเท่ากับเนาะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นจะได้อะไร นั้นจะได้ นะครับ จะได้นะครับx เนี่ย 20 มากกว่า 20 น้อยกว่า 40 x ต้องมากกว่า 20 น้อยกว่า 40 นะครับ แต่คราวนี้ครับจากคำถามนะครับ อย่างน้อยที่สุดกี่ก้อน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็น 20 ไม่ได้ 20 เท่าทุน ถูกไหม20 ไปทำให้เท่ากับ0ต้นกำไรเท่ากับต้นทุนนะครับ เพราะฉะนั้นน้อยที่สุดต้องได้กี่ก้อนนะครับ น้อยที่สุดต้องได้ นั้นน้อยที่สุด ต้องเป็น 21 ก้อนนะครับ ข้อนี้ระวังโดนหลอกนะครับ ข้อนี้ระวังโดนหลอก ถ้าเกิดเราไปคิดตอบ 20 นี้ผิดเลยนะครับ ต้องมากกว่าที่ 20 เท่าทุนนะครับ เราต้องการกำไรนะครับ ก็เลยจบแค่นี้ครับ